สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราอยู่กันที่บ้าน
ร่องไฮ
นี่เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าภูมิปัญญาในท้องถิ่นเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง ไปกันค่ะ เราถึงบ้านสล่าจงกันแล้วนะคะ แล้วเราก็จะเข้าไปดูกันแล้วนะ ไปกันเลยทุกคนไปกัน
อันนี้นะคะคืออุปกรณ์กันเสียงนะคะ เพราะว่าเสียงในการตีเหล็กจะดังมากนะคะ
สัมภาษณ์ผู้ที่ รับชมกันนะคะ รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกเท่มากครับตอนนี้อยากอยากไปขอลูกศิษย์เลย
อันนี้คือด้ามมีดที่ยังไม่ได้ใส่มีดนะครับ เป็นทำมาแล้วก็มีสลักให้ใส่มีดตรงนี้ ก็เป็นการใส่มีดเข้าไปแล้วก็เสร็จสมบูรณ์ครับ เสร็จสมบูรณ์ของการสร้างมีดครับ
สวัสดีค่ะ หลังจากที่ดูสล่าจงตีมีดตีเหล็กไปแล้วทำมีดอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็จะมาถึงขั้นตอนสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญสล่าจงกันค่ะ แล้วทำไมถึงต้องเป็นอาชีพตีเหล็กอะคะแบบว่าถึงแบบว่าสืบต่อสืบเป็นทอดๆๆมาจากปู่ย่าตายายอย่างนี้
อ่าสืบ จากบรรพบุรุษ
ค่ะ แล้วอาชีพนี้ได้ช่วยอะไรเราบ้างไหมคะแบบว่ามีเป็นรายได้ยังไงบ้าง
ก็คือเป็นรายได้ประจำไปเลย
เป็นรายได้หลักเลยใช่ไหมคะ
ต่อเดือนนี่ได้กี่บาทนะคะ
ต่อเดือนก็ ประมาณ สองหมื่นสองหมื่นถึงสามหมื่นบาท
หลังจากที่น้องได้ดูศาลาเนาะได้ตีเหล็กไปแล้วน้องก็อยากจะถามว่าตลอดการทำงานเนี่ยเจ้าได้พบปัญหาอย่างฟองก็เจ้าแบบว่าตีเม็ก <laughs> ตีเหล็กอย่างงี้มัน โดนปัญหาต่อสุขภาพทางเศรษฐกิจอย่างมีมีของก็เจ้า
บ่บ่มีแต่จะมี เป็นมือเป็นอย่างนี้ก็มีนิดหน่อย
เป็นอย่าง
บ่บ่ถึงกับ หนักต่อใด เราก็ต้องระวัง save ตัวเองไว้อยู่ อย่างเราใจเชื่อง ถ้าเกิดง่วงก็ต้องหยุดก่อน
แล้วก็ยังเอ่อมีเครื่องจ่วยของก็เจ้าแบบปกติแบบมีเครื่องหลอมอะไรอย่างงี้จะมีก็เจ้าเทคโนโลยีที่เข้ามาจ่วยอะไรเงี้ย
ประเดี๋ยวก็ประเดี๋ยวมีแต่แต่ของเราเนี่ยเราเราต้องไปจ้างเปิ้นทำ มันจะมีเครื่อง
อืม
เครื่องตี ตีแทนแทนคนตีเนี่ยนะ
อ๋อ
แต่ก่อนแต่ก่อนเนี้ยสมัยก่อนเป็นใจคนคนตีเนาะ คนตีประมาณสามคน เต่าหนึ่งก็อยู่ประมาณ สี่ถึงห้าคน ต่อเต่าแต่มันเยอะเหมือนกันเหลือสักคนสองคนเนี่ยเนี่ยไข่เนี่ยมัน
ตอนที่น้องเข้าหมู่บ้านมานี่น้องเห็นหลายๆร้านเลยที่เขารับทำมีด
อืม
น้องอยากจะรู้ว่าทางในหมู่บ้านนี่เขาทำอาชีพตีเหล็กทำมีดนี่เกือบทุกบ้านเลยก็เจ้าหรือว่าอะไร
ประมาณ แปด เก้าขอบควายอย่าง
ชุมชนบ้านรองไทยนี่แล้วก็เขามีส่วนร่วมในการอนุรักษ์หรือสนับสนุนอาชีพนี้ของเจ้าหรือว่าเขาสนับสนุนอย่างไรของ
แต่ก่อนพูดถึงแต่ก่อนเนาะแต่ปัจจุบันนี้บ่มีละแต่ก่อนนี่มี จะมีอ่า ทุนตั้งกศน ตั้งไอ้อบต อำเภออย่างเนี้ยมีอยู่ แต่สมัยนี้มัน ยุคนี้มัน คนจะได้มัน บอกใครซื่อสัตย์ก็มีเนี่ย
อ๋อจ้ะ เขาบ่ค่อยเพิ่มความสนใจ
เออเวลาเอาของอย่างอยู่เมื่อกู้ตั้งอย่างไรเนี่ย ใหม่ๆก็ดี แต่ก่อนมันปิดเป็นเป็นกลุ่มเนาะ ไว้ตังกู้ไปแต่เมินไปเมินไปกับจ่ายเนี่ยเนี่ยคือมันมันเสียไปหมด ก็เลยหยุดทำทำแข่ทำมัน ทุกอย่างที่มันพร้อม พร้อมอย่างนี้แล้วก็เออถ้ามันพร้อมแล้วเขาก็ หาคนมาช่วย
เจ้า
แบ่งเหล็กออกมาเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วก็เอาไปตี ตีแล้วก็แต่ตีเสร็จได้ขึ้นรูปร่างอย่างแล้วก็เราก็เอามาแต่งเหมือนเมื่อกี้
เจ้า
เอามาแต่ง ถ้าแต่งเสร็จแล้วก็รอ ทำการเจีย เจียเสร็จแล้ว แต่งคมอย่างแล้วก็เราก็ไปจุบ จุบแล้วก็เข้าด้าม นั่นแหละ เสร็จ
เสร็จเลยมันก็จะพร้อมขายเลยไหม
เสร็จเลย พร้อมขายได้เลย
อืม เจ้าปกตินี่ก็คือ ตอนนี้มันมีคนติดต่อเข้ามาแบบหน้างานแล้วก็ใน Facebook นี้มาซื้ออยู่เรื่อยๆมันก็เจ้าหรือว่า
มีมีอยู่
มีอยู่แล้ว ว่าเป็นอาชีพที่น้องว่ามันใจความสามารถเยอะมากๆเลยเออรู้สึกอยากให้มันมีอยู่
อืม อันเป็นห้องเนี่ยผมภูมิปัญญาชาวบ้าน
อืม ค่ะ แล้วภูมิปัญญานี่คิดว่าจะมีต่อเรื่อยๆก็เจ้าหรือว่าจะพอแล้วอย่างนี้คิด
ก็คงจะรุ่นต่อไปก็คงไม่แบบแบบนี้ละ
แอบเสียดายเล็กๆน้อง วันนี้น้องดีใจมากเลยที่ได้มาดูลุงเอ้ยมาดูศาลาเนาะมามาดูศาลาตีเล็กก็รู้สึกว่าได้ความรู้เยอะเลยถ้าสมมติเรามีโอกาสได้ตีเราก็จะมาตี
อืม
<laughs> ขอบคุณเจ้า
แล้วสล่าจงเรียนรู้จากที่ไหนคะในการตีมีด
อืมรู้จักพ่อ ปู่ย่าตายายก็ทำมาก่อน ก็เลยเลยไอ้ ต่อกันต่อเนื่อง
ถ้าหากว่าถ้าอยากจะลองทำตีมีดอย่างเงี้ยค่ะจะต้องเชี่ยวชาญมากขนาดไหน
ต้องมาฝึกฝน มาฝึกตี
แล้วสล่าจงใช้เวลาในการฝึกฝนนานแค่ไหนคะ
โอ้ย หลายปี
ขอสอบถามช่องทางการติดต่อถ้าหากว่ามีคนสนใจอยากจะมาดูตีมีด
ในเฟซ
เฟซชื่ออะไร
สลาจงรับตีมีด
เฟซสล่าจงรับตีมีดใช่ไหม
ลองให้
ขอบคุณค่ะ
ราคาส่งตั้งแต่เก้าสิบถึง สองร้อยกว่าบาท
ได้เรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างการตีเหล็ก การหลอมเหล็ก และกระบวนการตีดาบต่างๆ อีกทั้งยังเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมและภูมิปัญญาชาวบ้านอีกด้วย เป็นการสร้างอาชีพในชุมชน อีกทั้งยังเป็นการสร้างเอกลักษณ์ในชุมชน เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชน และยังเป็นอาวุธของมีคมไว้ป้องกันตัวได้อีกด้วย